สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับครูภาคินนท์แก้วประภาครับ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในวันนี้ครับ เราจะมาเรียนรู้ต่อเนื่องครับจากเทปที่แล้วครับ เรื่องของกฎหมายอื่น ๆ ที่ควรทราบนะครับ โดยจากครั้งที่แล้วครับเราได้รู้ไปในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการรับราชการทหาร และกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรใช่ไหมครับ ในวันนี้ครับจะมีอีก สาม เรื่องด้วยกันนะครับที่เราจะมารู้จักกัน เกี่ยวกับกฎหมายด้านการคุ้มครองผู้บริโภค กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา และกฎหมายระหว่างประเทศครับ เมื่อพูดถึงตัวของกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะครับ นักเรียนเคยบริโภคสินค้าหรือบริการที่ได้รับแล้วเนี่ยมันไม่เกิดความเป็นธรรมกันบ้างไหมครับ อย่างในภาพนะครับ ในฐานะผู้บริโภคนะครับ แล้วมันจะมีกฎหมายใดบ้างครับที่ได้ให้สิทธิ์เหล่านี้ไว้กับเรานะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ได้บัญญัติเอาไว้ว่าสิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภค ย่อมได้รับความคุ้มครองในการได้รับข้อมูลซึ่งเป็นความจริง และมีสิทธิร้องเรียนเพื่อให้ได้รับการเยียวยาจากความเสียหาย รวมถึงสิทธิ์ต่างๆนะครับในในการรวมกลุ่มเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภคนั่นเองครับจึงทำให้เกิดพระราชบัญญัติต่างๆที่ได้มาคุ้มครองผู้บริโภคครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ โดยเป็นกฎหมายที่มีสาระสำคัญในการกำหนดสิทธิของผู้บริโภค หน้าที่ของผู้ประกอบธุรกิจ และจัดให้มีองค์กรเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของผู้บริโภคครับ เมื่อพูดถึงสิทธิของผู้บริโภคแล้วครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้นนะครับ ได้บัญญัติเอาไว้ ห้า ประการ ได้แก่ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องเกี่ยวกับสินค้าและบริการนั้นๆ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยค่าเสียหาย โดยนะครับเราสามารถไปใช้สิทธิ์เหล่านี้นะครับ โดยถ้าหากว่าเราอยากจะร้องทุกข์นะครับ สามารถร้องทุกข์ได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับ สำหรับในการยื่นคำร้องนั้นนะครับ เราก็สามารถยื่นคำร้องได้นะครับ โดยการส่งให้กับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อทำหน้าที่ฟ้องคดีแทนผู้บริโภคครับ และศาลก็จะมีอำนาจพิพากษานะครับ ให้ผู้ประกอบการนั้นเปลี่ยนสินค้าหรือการชดเชยค่าเสียหายไม่เกินสองเท่าครับ กฎหมายต่อมาที่จะมาเรียนรู้กันครับ คือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาครับ เมื่อพูดถึงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานั้นนะครับ ล้วนแล้วเกิดขึ้นในสังคมเราในปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ และมันก็ได้ส่งผลกระทบต่อสังคมครับ สำหรับการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานั้นนะครับได้ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างไรบ้างเราลองมาดูพร้อมๆกันครับประการที่หนึ่งเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะทำให้ผู้คนนั้นขาดแรงจูงใจและไม่อยากที่จะสร้างสรรค์งานใหม่ๆครับถ้าหากว่าโดนคัดลอกผลงานไปถูกไหมครับประการที่สองครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเกิดการขาดการพัฒนานวัตกรรมครับ ประการต่อมาที่เป็นผลสืบเนื่องครับคือการพัฒนาเศรษฐกิจนั้นก็จะเกิดความล่าช้าและที่น่าสนใจที่สุดครับหากว่าเราปล่อยให้เกิดการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นการยอมรับให้มีการขโมยเกิดขึ้นในสังคมได้ครับมันก็จะทำให้สังคมยิ่งวุ่นวายมากขึ้นและศีลธรรมก็จะเริ่มต่ำลงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาจึงมีความสำคัญในสังคมของเราอย่างมากครับเมื่อพูดถึงทรัพย์สินทางปัญญาแล้วครับทรัพย์สินทางปัญญานั้นเป็นสิทธิ์เกี่ยวกับผลงานสร้างสรรค์ประกอบกันนะครับอันเกิดจากความคิดหรือปัญญาของมนุษย์ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าความลับทางการค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ต่างๆนะครับสำหรับทรัพย์สินทางปัญญาประเภทแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้คือเรื่องของลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์หมายถึงสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่กฎหมายรับรองให้ผู้สร้างสรรค์กระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ตนได้ทำขึ้นนะครับโดยสิทธิ์ตรงนี้ครับจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่สร้างสรรค์ผลงานโดยที่ไม่ต้องไปจดทะเบียนใดๆครับสำหรับลิขสิทธิ์นั้นครับจะได้รับการคุ้มครองตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์และมีอายุต่อไปอีกเป็นเวลาถึงห้าสิบปีนับตั้งแต่ที่ผู้สร้างสรรค์ถึงแก่ความตายครับโดยผลงานที่มีลิขสิทธิ์นั้นยกตัวอย่างเช่นครับวรรณกรรมดนตรีกรรมศิลปกรรมนาฏกรรมภาพยนตร์ศิลปะ โสตทัศนวัตถุโดยข่าวประจำวันกฎหมายหรือคำพิพากษานั้นนะครับไม่ถือว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับผม ถ้าหากว่ามีการละเมิดนะครับของลิขสิทธิ์ครับคดีละเมิดลิขสิทธิ์นั้นครับถือว่าเป็นคดีส่วนตัวนะครับสามารถยอมความได้ครับผู้เสียหายนะครับสามารถฟ้องผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นั้นได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาครับ สำหรับข้อยกเว้นของการละเมิดลิขสิทธิ์นั้นครับสามารถแบ่งออกเป็นได้หกประการดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา สอง เป็นการใช้เพื่อประโยชน์เป็นการส่วนตัว สาม เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของทางราชการ สี่ เป็นการกระทำต่องานโดยชอบธรรม ห้า เป็นการทำซ้ำในการดำเนินงานของห้องสมุดและ หก เป็นการนำงานออกมาเผยแพร่เพื่อสาธารณประโยชน์โดยข้อสำคัญที่สุดเลยครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงหกเมื่อสักครู่ครับจะต้องไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อหากำไรครับ สำหรับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาประเภทต่อมาที่เราจะเรียนรู้กันครับคือเรื่องของสิทธิบัตรครับสิทธิบัตรหมายถึงหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมีการจดทะเบียนแล้วเท่านั้นครับแบ่งประเภทแยกย่อยออกเป็นสามประเภทหลักๆดังต่อไปนี้ครับสำหรับประเภทแรกครับคือสิทธิบัตรการผลิตครับหมายถึงองค์ประกอบโครงสร้างหรือกลไกของผลิตภัณฑ์กรรมวิธีในการผลิตการรักษาปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นในสิ่งใหม่และแตกต่างจากเดิมครับยกตัวอย่างเช่นกลไกของเครื่องยนต์ยารักษาโรคโดยอายุการคุ้มครองของสิทธิบัตรนั้นครับจะคุ้มครองอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะครับนับตั้งแต่ที่มีการขอจดทะเบียนครับผม ประเภทต่อมาครับสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ครับเป็นรูปร่างลักษณะภายนอกของผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างไปจากเดิมครับยกตัวอย่างเช่นการออกแบบรูปร่างของแก้วน้ำครับโดยจะมีอายุคุ้มครองอยู่ที่ สิบ ปีนะครับนับตั้งแต่ที่มีการจดทะเบียนครับ สำหรับประเภทสุดท้ายครับคืออนุสิทธิบัตรครับเป็นการพัฒนาเทคโนโลยี ที่ไม่ยุ่งยากนะครับประดิษฐ์คิดค้นเพียงเล็กน้อยนะครับโดยจะมีอายุการคุ้มครองอยู่ที่ หก ปีครับนับตั้งแต่วันที่มีการขอจดทะเบียนนะครับและสามารถต่ออายุได้ สอง ครั้งครั้งละ สอง ปีครับ สำหรับคดีการละเมิดสิทธิบัตรนั้นครับเป็นคดีความผิดต่อแผ่นดินครับไม่สามารถยอมความได้นะครับ สำหรับประเภทสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาครับคือเครื่องหมายการค้าครับหมายถึงเครื่องหมายที่ใช้กำกับสินค้าเพื่อแสดงว่าสินค้านั้นนะครับใช้เครื่องหมายเป็นของผู้ใดนะครับแตกต่างกับสินค้าของผู้อื่นอย่างไรนะครับนี่ก็จะเป็นความหมายของเครื่องหมายการค้านะครับโดยเครื่องหมายการค้าครับจะเกิดขึ้นเมื่อมีการใช้เครื่องหมายการค้านะครับ แต่จะมีผลสมบูรณ์นะครับเมื่อมีการจดทะเบียนครับซึ่งการคุ้มครองเครื่องหมายการค้านั้นนะครับจะมีอายุการคุ้มครองอยู่ที่ สิบ ปีครับนับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนและสามารถต่ออายุได้นะครับครั้งละ สิบ ปีด้วยกันครับและถ้าเกิดว่าเกิดการละเมิดเครื่องหมายการค้าขึ้นนะครับคดีละเมิดเครื่องหมายการค้านั้นนะครับก็จะเป็นคดีต่อแผ่นดินครับไม่สามารถที่จะยอมความได้นะครับก็สามารถฟ้องได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาด้วยนะครับ สำหรับกฎหมายประเภทสุดท้ายที่เราจะมารู้จักกันในวันนี้ครับคือกฎหมายระหว่างประเทศครับ ในปัจจุบันครับรัฐต่างๆได้มีการร่วมมือกันนะครับดำเนินกิจการต่างๆนะครับที่มันไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โดยลำพังนะครับเพราะฉะนั้นครับจึงทำให้เกิดกฎหมายระหว่างประเทศขึ้นเพื่อใช้ในการร่วมมือกันครับเพื่อที่จะ ใช้บทบาทตรงนี้นะครับในการดูแลความสงบเรียบร้อยครับผมเมื่อพูดถึงกฎหมายระหว่างประเทศที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศครับซึ่งกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศในที่นี้นะครับมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมคุณค่าอันเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์นะครับเช่นเดียวกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนเลยครับโดยในอดีตนั้นครับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากฎหมายระหว่างประเทศยามสงครามหรือกฎหมายสงครามครับเหตุผลนั้นนะครับเนื่องจากว่าครับในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองนั้นนะครับผู้คนต่างล้มตายจากผลของสงครามเป็นอย่างมากครับนายอังรีดูนังและคณะนะครับก็เลยเห็นคุณค่าตรงนี้ครับต้องการที่จะลดภาวะทุกข์ทรมานตรงนี้นะครับเลยเกิดการ พยายามที่จะรณรงค์นะครับให้มีการดูแลช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับผมจึงทำให้สาระสำคัญของกฎหมายมนุษยธรรมนั้นนะครับเป็นเรื่องของการปกป้องคุ้มครองและดูแลพลเรือนของประเทศคู่สงครามนั่นเองครับเมื่อพูดถึงกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศครับก็จะมีแกนหลักสำคัญเลยครับคืออนุสัญญาที่ชื่อว่าอนุสัญญาเจนีวาครับเกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ โดยอนุสัญญาเจนีวานั้นนะครับเป็นผลจากแนวคิดของนายอังรีดูนังนะครับที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะดูแลปฏิบัติต่อพลเรือนและทหารในยามสงครามครับมีหลักการอยู่ทั้งสิ้นอยู่สามประการด้วยกันครับหนึ่งคือมนุษยธรรม สอง เสมอภาคและสามการไม่ลำเอียงครับถือว่าเป็นตัวอย่างของการรวมกลุ่มกันในทางกฎหมายนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคุ้มครองตัวของมนุษย์นะครับอย่างแท้จริงเลยครับสำหรับสาระสำคัญของอนุสัญญาเจนีวานั้นนะครับสามารถสรุปออกมาได้เป็นสี่ประการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับจะต้องให้ความคุ้มครองแก่ผู้ประสบภัยผู้บาดเจ็บและผู้ป่วยจากการสู้รบในสงคราม สอง ให้ความคุ้มครองแก่ผู้บาดเจ็บผู้ป่วยและผู้ประสบภัยยามที่เรืออับปาง สาม ครับให้ความคุ้มครองดูแลและปฏิบัติต่อเชลยศึกอย่างมีมนุษยธรรม และประการสุดท้ายครับจะให้ความคุ้มครองแก่พลเรือนในดินแดนที่ถูกยึดครองโดยไม่เลือกปฏิบัติครับ สำหรับวันนี้ครับครูก็ก่อนที่จะจากกันนะครับอยากจะฝากพลังงานเล็กๆน้อยๆนะครับให้นักเรียนไปฝึกนะครับจงเติมข้อมูลลงในตารางต่อไปนี้ให้ถูกต้องและครบถ้วนครับครูจะมีประเด็นให้นะครับเรื่องของลิขสิทธิ์ครับสิทธิบัตรการผลิต สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์อนุสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าครับโดยนักเรียนจะต้องไปแยกประเภทเป็นความหมายการเริ่มต้นการคุ้มครองการสิ้นสุดการคุ้มครองและถ้าเกิดว่าเกิดการละเมิดสิทธิ์ตรงนั้นนะครับจะต้องทำอย่างไรได้บ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ครับครูฝากให้นักเรียนนะครับนอกจากไปทำแบบฝึกหัดแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน